สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่ผ่านเข้ามาเจอคลิปวิดีโอในช่อง YouTube ช่องนี้ครับผม กินง่ายๆสไตล์นายโย่งครับ มา อยู่อำเภอหาดใหญ่ครับ แล้วยังไงต่อ อยู่อำเภอหาดใหญ่แล้วยังไง อ่ะ ก็อยู่อำเภอหาดใหญ่ไง แต่ทีนี้อยู่อำเภอหาดใหญ่แล้ว ไม่ได้เกิดหาดใหญ่ ไม่ได้โต ไม่ได้เกิดที่หาดใหญ่ ไม่ได้ใช้ชีวิตในช่วงวัยเด็กที่หาดใหญ่ แต่มาใช้ชีวิตในช่วง ยี่สิบห้า ปีหลังที่หาดใหญ่ แล้วมองอย่างนี้ว่าอยู่หาดใหญ่ทั้งที จะทำตัวให้กลมกลืนกับคนในพื้นที่เขาไม่ได้เหรอ ข้าวเหนียวไก่ทอดครับ ชิ้นนี้คืออะไรครับ น่องไก่ครับกับเครื่องใน แล้วนี่ก็หนังไก่ครับ ส่วนข้าวเหนียวครับสิบบาท โอเคอยู่นะ มา มาเริ่มกินกันเลยดีกว่า จะบอกอย่างนี้ครับ มาถึงหาดใหญ่ทั้งที จะไม่กินข้าวเหนียวไก่ทอดมันก็น่าเกลียด ไม่กินนี่ถือว่าผิดนะครับเนี่ย ถามว่าผิดยังไง อ่ะ ถ้าคุณเป็นเกาคุณไม่ผิดครับ คุณชนะเลิศ แต่ถ้าคุณไม่ได้เป็นเกา คุณทานไก่ได้ คุณมาหาดใหญ่ไม่กินข้าวเหนียวไก่ทอด น่าเกลียดนะครับ เอ่อ ข้าวเหนียวสิบบาทครับ ไก่ สองชิ้นเนี่ย คือน่องไก่กับ หนังไก่เนี่ย สามสิบบาท รวมเป็นสี่สิบบาท สี่สิบบาทเสร็จแล้วผมใส่ หนังไก่ด้วย ยี่สิบบาท ก็คือน่องไก่กับเครื่องในไก่เนี่ย สามสิบ ข้าวเหนียวสิบบาท แล้วก็ อือหือ ทั้งหมดเจ็ด อ่า เดี๋ยว หกสิบบาทครับ อืม อืม ผมมีเรื่องเล่าครับ ครับ ต้องแชร์หมดก่อน มันดูเสียมารยาทเนาะ น่องไก่ชิ้นนี้มีเรื่องเล่าครับ เหตุการณ์มันเกิดขึ้นในช่วงที่ผมยังอายุไม่ถึงห้าขวบนะ ตอนนั้นผมอยู่อำเภอเมืองจังหวัดนราธิวาส บริเวณที่ผมอาศัยอยู่คือโรงพยาบาลหมอโอ ที่อยู่ข้างวัดพรหมนิวาส ไม่ทราบว่ามีคนนาราอยู่แถวนี้ไหม ถ้ามีคนนาราอยู่ในในคลิป รายงานตัวด่วน ผมได้เจอกับลูกสาวของคนอิสลามนะครับ เป็นเด็กรุ่นเดียวกันนี่แหละ หน้าตาน่ารักนะ แต่จำจำหน้าไม่ได้แล้ว ชื่อก็ไม่ได้รู้จักด้วย สักครู่นะครับ พอดีผมไปเก็บของมานะครับ <laughs> มันมันตกหล่นก็อ่ะมาเล่าต่อเรื่องนี้น่องไก่ พอดีผมวิ่งเล่นอยู่แถวหน้าบ้าน อยู่หลังโรงพยาบาลหมอโอ แล้วก็หลังมัสยิดกลางจังหวัดหลังใหม่ด้วย ผมจำได้ว่ามีเด็กมุสลิม เธอมาเจอผมโดยบังเอิญ ผมไม่ได้รู้จักเธอนะครับ แล้วเธอไม่รู้ชื่ออะไรด้วย ถ้าบังเอิญใครเป็นญาติพี่น้องของเด็กผู้หญิงคนนั้น หรือว่าถ้าจำเรื่องได้ เล่าให้ฟังหน่อยนะครับ ผมจะรออ่าน เธอได้ให้น่องไก่ที่อยู่ในแกงไก่นะครับ ชิ้นเบ้อเร่อแบบนี้ เธอยื่นให้ผม ผมก็กำลังวิ่งเล่นอยู่แล้ว เธอก็บอก อ่ะ เธอ เราให้น่องไก่เธอนะ อะไรประมาณนี้ แล้วผมก็หยิบมันมากินมันก็คงเป็นเหตุผลหนึ่งนะครับ ที่ทำให้ผมอะมีความรู้สึกชอบกินน่องไก่ จากวันนั้นถึงวันนี้ อืม อยู่หาดใหญ่ครับ แต่ถ้าไม่รู้จักกิน ข้าวเหนียวไก่ทอดนี่คือว่ามาไม่ถึง ยังมีอีกหนึ่งเมนูที่อยู่หาดใหญ่แล้วผมไม่เคยกิน มันเดือยครับ ใครรู้จักมันเดือยนะครับ เคยกินบอกรสชาติได้นะ กาแฟซื้อไว้เมื่อเช้าครับ อื้อหือ คลิปนี้น่าจะลงเป็นคลิปกิน เป็นคลิปสุดท้ายของปีนะครับ อือหือ ผมชอบ ผมชอบหนังไก่มาก อืม อืม อร่อยทีเดียวครับ เนี่ย อืม อืม ถือว่าผมชอบ ชอบชิ้นส่วนที่ อร่อยที่สุด ชิ้นส่วนที่อร่อยที่สุดที่ผมชอบ ก็คือน่องไก่กับเครื่องใน และมีหนังไก่แกล้มนี่อร่อยเลยครับ อืม ผมว่านะ คนดูอ่ะ ที่มี บ้านอยู่นอกพื้นที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา และอยู่ใกล้กับร้านข้าวเหนียวไก่ทอด อย่ารอครับไปสั่ง แล้วคราวหน้า ถ้ามีโอกาสเดินทางมาเที่ยวอำเภอหาดใหญ่ อันนี้ผมไม่ชี้พิกัดนะครับ ผมไม่ชี้พิกัด ลิ้นใครลิ้นมัน ตรงไหนที่มันเขียนข้าวเหนียวไก่ทอดนะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยร้อยละ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เลย เป็นคนมุสลิมทอดขาย แต่ผมจะเห็นอยู่ร้านหนึ่งอยู่หลังโรงพยาบาลหาดใหญ่ มันจะเป็นร้านของคนพุทธที่ที่ทอดขายอยู่ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ หรือถ้าถูกผิดยังไงคนหาดใหญ่ที่ผ่านมาเจอคลิปช่วยอธิบายบอกว่าใช่หรือเปล่า ตรงประตูทางเข้าโรงพยาบาลเก่าของอำเภอหาดใหญ่น่ะ เพราะผมต้องการจะสื่อให้เห็นว่าว่า ถ้าคุณมาหาดใหญ่ แล้วคุณไม่กินข้าวเหนียวไก่ทอด ถือว่าคุณมาไม่ถึงนะครับ ยกเว้นคุณเป็นเกาต์กับคุณไม่ชอบไก่ อันนี้ผมไม่ห้ามนะ แต่ถ้าถามผมว่าร้านไหนอร่อยที่สุด อันนี้ผมไม่สามารถตัดสินได้นะครับ คนดูครับ เคยกินร้านไหน คอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอเลยถ้าอยู่หาดใหญ่ ผมจะไปอ่าน แต่มีอยู่ร้านหนึ่งผมไม่ค่อยอยากไปกินเพราะมันแพงคือร้านเดชา ขายแพงมาก แต่ก็ถือว่าเข้าถึงนะ เพราะว่าคนมาเลเซียมามาเที่ยวหาดใหญ่อะไปกินกันเยอะ อื้อหือ ไม่เสีย ไม่เสียหาย อย่างน้อยคนที่ไม่เคยมา จะได้มารับประทานแบบผมเนี่ย อร่อย คือมีตังค์แค่ประมาณ ห้าสิบหกสิบบาท ก็สามารถเคี้ยวข้าวเหนียวไก่ทอดเนี่ย พร้อมหนังไก่เนี่ย ได้สบายๆแล้วครับ อืมอืมอืมโอเค ข้าวเหนียวกำลังจะหมดแล้วครับ ผมเอาแค่พอข้าวเหนียวหมดนะครับ เดี๋ยว ที่เหลือผมจะนั่งกินต่อเองแล้วกัน อืม ครับผมขออนุญาตมาปิดคลิปไว้ตรงนี้เลยดีกว่า เพราะว่าเหลือเหลือเนี่ยไม่กี่อย่างแล้วที่ผมจะกินต่อกินเล่นนะครับเดี๋ยว ผมไม่ถ่ายต่อนะครับเดี๋ยวจะนั่งกินเล่นเนี่ย อืม คลิปนี้ถือเป็นคลิปสุดท้ายของช่องนะครับ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คลิปสุดท้ายของช่องในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แล้วก็ ปีหน้า ช่องนี้ กินง่ายๆสไตล์นายโย่งจะไปหาอะไรกินอย่าไปดูนะครับ เพราะของกินในหาดใหญ่ยังมีหลายเมนูที่ผมยังไม่เคยกินนะมีโอกาสค่อยไปหากินเราปีหน้าอ่าโอเคมีผู้ติดตามตั้งแต่เริ่มเปิดช่องมาไม่กี่วันเนี่ย สิบเอ็ดคนเนี่ยต้องกราบขอบคุณด้วยนะครับ เพราะผมไม่นึกว่าจะมีคนดู จริงๆนะ ถ้าชอบช่องนี้นะครับก็กดติดตามไปได้เลย กดไลค์กดแชร์ด้วยก็ดีครับ อืม คลิปนี้ก็จะยาวประมาณนี้เนาะไม่ต่อละ เดี๋ยวผมขออนุญาต สวัสดีเพื่อนๆแล้วปิดคลิปไปตรงนี้เลยครับ เดี๋ยวที่เหลือผมนั่งกินเล่นต่อนะครับ โอเคครับ พบกันใหม่ในปีหน้า สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า สำหรับคลิปนี้ก็ขอมา เขาเรียกว่าส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับ ปีใหม่นั้นผมไม่แน่ใจว่าจะเริ่มต้นลงวิดีโอเมื่อไหร่นะยังไม่ชัดเจน เดี๋ยวปีใหม่ก็ได้ดูคลิปต่อเนื่องไปเรื่อยๆนะครับ อ่ะ พบกันใหม่ในปีหน้าเลยดีกว่าเพราะปีนี้หมด หมดปีแล้ว หลังเที่ยงคืนนี้ก็เป็นปีใหม่แล้วครับก็โอเคครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอเลยนะครับ พบกันใหม่ปีหน้าครับ ปีนี้ หมดแล้วครับ ใครผ่านอะไรไม่ดี ใครผ่านอะไรร้ายๆมา ใครเจอเรื่องที่แย่ๆมา ก็ขอให้มันหมดไปในปีนี้นะครับ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ส่วนปีหน้าปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ขอให้มีอะไรดีๆเข้ามาในชีวิตของคนที่ผ่านมาเจอคลิปวิดีโอตรงนี้นะครับ อ่ะ โอเคครับ พบกันใหม่ คลิปต่อไปในปีหน้าเลย สำหรับคลิปนี้เท่านี้นะครับ สวัสดีครับ